อ่าดูนะคะในปลาขึ้นนะคะปลาเริ่มขึ้นเริ่มโดด เราจะมาดูกันเราจะมาลุ้นกันได้เยอะไหม ตอนนี้น้ำมันก็จะลงตรงนี้ น้ำลงนี่ปลาก็ขึ้น อ่าแล้วยกขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงตอนที่มันเต้นอ่ะเดี๋ยว โอ้นี่ใหม่ๆเลยนะคะใหม่ปลาแม่น้ำใหม่ๆเลยเป็นปลาสร้อยนะคะ อ้าวเรามาใส่ดิ โอ้โห เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อปลา เอาละนะคะอันนี้เป็นปลาสร้อยปลาแม่น้ำยมนะคะยกขึ้นมาแล้วนะ ปลาสร้อยปลาแม่น้ำยมของเรานะคะ ส่วนใหญ่เป็นปลาสร้อยนะที่ช่วงนี้ที่ได้ปลาก็ ก็เป็นปลาสร้อยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ปลาขาวปลาขาวหรือบ้านทางนี้เขาจะเรียกปลาสร้อยนะคะ เป็นปลาใหม่ๆเลยเป็นปลาแม่น้ำนะคะ ทำปลาร้าก็ได้ทำปลาย่างก็ได้นะคะ ปิ้ง ปิ้งก็ได้นะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาซื้อปลาเขา นะเดี๋ยววันนี้แอดจะมาซื้อปลาเป็นปลาแม่น้ำใหม่ๆเลย มาจากแม่น้ำยมของเรานะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยเพราะว่าเป็นเสียงน้ำนะคะน้ำตก นะน้ำไหลของแม่น้ำยม ช่วงนี้ปลาขึ้นนะคะปลาเริ่มขึ้นละ เดี๋ยววันนี้จะซื้อปลาสัก เท่าไหร่ละเดี๋ยวจะซื้อไปปิ้งวันนี้จะปิ้งปลา ปิ้งปลาก็กินกับน้ำพริกนะคะอร่อยดี เดี๋ยววันนี้จะพามาชมภาพสวยๆนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศอาจจะไม่เคยเห็น อาแบบนี้นะคะสำหรับประเทศไทยเราในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มากเลย ค่ะ สองที่เดี๋ยวปลามันก็โดดขึ้นมา ตรงนั้นเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะเริ่มมีละได้เยอะละ วันหนึ่งก็คงเยอะละ ปลาโดดแล้วปลาขึ้น ปลาโดดแล้วปลาขึ้น